ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
Okay, uh, I'd like to speak in English
เดี๋ยวจะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วเดี๋ยวแปลเป็นไทยให้ค่ะ
uh, so that you can also learn what is the meaning for English into Thai.
เพื่อทุกคนจะรู้ความหมายของภาษาอังกฤษและภาษาไทยค่ะ
Okay, there was a young person.
มีชะมีคนหนุ่มคนหนึ่ง
He was going back to his hometown.
เขาก็ได้กลับไปที่บ้านเกิดของเขา
It is a long distance,
เป็นระยะทางที่ไกล
but he has to cross two mountains.
เขาจะต้องข้ามภูเขาสองลูก
When he was crossing,
เมื่อเขากำลังจะข้าม
there was a big bridge.
มีสะพานใหญ่
It is a hanging bridge.
เป็นสะพานแขวน
So when you are walking,
เพราะเมื่อเราเดินและเมื่อเราเดิน
it will shake.
มันก็จะเขย่า
If the wind is more,
เมื่อมีลมแรง
it will move fast.
ก็จะขยับแรงมาก
He came to that end,
เขาก็เดินมาถึงจุดสุดท้าย
but he could not able to cross.
แต่เขาก็ไม่สามารถข้ามไปได้
He was afraid.
เพราะว่าเขากลัว
It was a heavy wind.
มีแรงมีลมแรง
The bridge was shaking.
สะพานก็เขย่า
He doesn't want to step in.
เขาไม่อยากจะก้าวเข้าไป
He was looking for if anybody is coming.
เขาก็ดูจากที่ไกลว่ามีใครเดินข้ามมาไหม
At the same time,
และในเวลาเดียวกัน
there was an old person.
มีชายแก่คนหนึ่ง
He was walking with a stick
เขาก็เดินด้วยไม้ของเขา
in the bridge.
ตรงสะพาน
He was coming from the opposite side to this side.
เขามาจากฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะมาทางนี้
He was looking that person.
แล้วเขาก็มองคนนั้น
He came with a confidence.
เขามาด้วยความมั่นใจ
He came with a confidence.
เขามาด้วยความมั่นใจ
Even though the wind was more.
แม้ลมจะแรง
So he reached this end.
เขาก็มาถึงจุดสุดท้าย
The young boy, he went and asked that person,
และชายหนุ่มก็ไปถามชายคนนั้นว่า
"Oh, grandfather,
คุณคุณตา
how did you cross this road without any fear?"
คุณตาข้ามมาได้ไงโดยที่ไม่กลัวเลย
He replied,
เขาก็ตอบกลับว่า
"I did not know how this bridge was made,
เขาไม่รู้ว่าสะพานนี้สร้างขึ้นมาอย่างไง
what type of material they used.
ไม่รู้ว่าใช้วัสดุอะไร
But
แต่
I know the engineer who made this bridge.
แต่รู้ผู้สร้างสะพานนี้
I know that engineer.
เขารู้ผู้สร้างสะพาน
He is clever.
เขาฉลาด
He is talented."
เขามีสติปัญญา
The same way,
และในเวลาเดียวกัน
lot of time
ก็มีหลายอย่าง
we afraid on various things in our situation.
เรา เราจะกลัวสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรา
Most of the time,
ส่วนมาก
the things which has not happened,
สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น
we are afraid.
เราก็กลัว
Most of the time, ninety to ninety-five percent,
ส่วนใหญ่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
the things which has not happened,
สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น
we afraid.
เรากลัว
Sometimes
บางครั้ง
in our life,
ในชีวิตของเรา
whether in our workplace,
ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน
whether in our office,
ที่โรงงานของเรา
or in our family,
ในครอบครัวของเรา
we afraid on various things.
เราอาจจะกลัวในหลายๆอย่าง
Sometimes we are making some decision,
เราอาจจะตัดสินใจ
so we are afraid.
เราก็เลยกลัว
But in the Bible,
แต่ในพระคัมภีร์
Isaiah forty-one ten says,
อิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อที่ สิบ กล่าวว่า
Do not afraid,
อย่ากลัวเลย
for I am with you.
เพราะเราอยู่กับเจ้า
The same way,
เช่นเดียวกัน
the bridge was made, made by an engineer.
สะพานสร้างโดยผู้ก่อสร้าง
The heavens and the earth was created by God.
สวรรค์และโลกถูกสร้างโดยพระเจ้า
As it is written, the Bible says,
เหมือนที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์
I am with you.
พระเจ้าทรงอยู่กับ เรา
God is with us each and every day.
พระเจ้าทรงอยู่กับเราในทุกๆวัน
In every fear,
ในทุกความกลัวของเรา
we look at the engineer.
ให้เรามองที่พระเจ้า
That is the God who is an engineer of this creator.
พระเจ้าก็คือผู้สร้าง
So God is with us.
พระเจ้าอยู่กับเรา
So no need to worry on anything.
เราไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งใด
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเรื่องราว เราเชื่อมั่นว่าเรื่องราวนี้แตะใจเราเนาะพี่น้องครับผมขออนุญาตเสริมคำพูดของคุณฟรานซิสนิดนึงพี่น้องรู้ไหมในพระวจนะคำของพระเจ้าคำว่าอย่ากลัวมีกี่ครั้งที่พระวจนะคำของพระเจ้าบอก ถูกต้องครับสามร้อยหกสิบห้าเท่ากับหนึ่งปีพอดีนะครับหมายความว่าทุกวันพระองค์รู้อยู่แล้วว่าเราจะกลัวแต่พระองค์ย้ำกับเราว่าอย่ากลัวเพราะว่าความเชื่อความเชื่อครับความเชื่อถ้าเราเชื่อมั่นว่าในชีวิตของเราเราเชื่อดวงเราเชื่อโชคลาภที่เราต้องไปบนบานศาลกล่าวเราต้องมีเท่านั้นถึงจะไปถอนคำสาบานหรืออะไรต่างๆอันนั้นเปล่าประโยชน์ครับวันนี้สิ่งที่เราเชื่อคือพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกที่เราอยู่ไม่ใช่เพียงแค่เราอยู่อย่างเดียวนะสร้างมากกว่าที่เราอยู่ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเป็นอยู่มันเล็กนิดเดียวครับเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นพระคุณของพระเจ้ายิ่งใหญ่ในชีวิตของเราและไม่เพียงแค่นั้นครับวันนี้เรายังมีบทเพลงที่จะเป็นคำพยานผ่านทางจิตใจและเป็นเสียงร้องไพเราะไพเราะนะครับเรียนเชิญป้าวันนะครับป้าวันนะขอ เอฟ ซี หน่อยครับขอเสียง เอฟ ซี หน่อยป้าวันจะมาร้องเพลงพิเศษให้กับเราฟังนะครับ
เอฟ ซี ข่อยคือหลายแต่มื้อนี้ วันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณพระเจ้าอยากมาถวายเพลงพิเศษแด่พระเจ้าก็ อยากให้พี่น้องฟังให้เพราะนะคะ <laughs> เพราะว่าเอาคนแก่ขึ้นมาไอ้มอสบอกว่าป้าวันร้องเพลงพิเศษเป็นเพื่อนว่าโอ้ยมอสเองก็ร้องวัยรุ่นหน่อยดิ ชวนวัยรุ่นหน่อยได้ไหมว่าอย่างเงี้ยก็คนละรุ่นอยู่แล้วนี่รุ่นป้ากับรุ่นยาย <laughs> ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้เนาะก็จะมาถวายเพลงพิเศษ พี่น้องจักสิฟังออกบ่บุคอยสิร้องผู้เดียวก็ได้ดอก <laughs> ก็จะร้องเพลงเลยบอกว่า ไม่ใช่ไม่รู้ค่ะ เต้นซาซาได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอทั้งรู้หรือหลงไปเรื่อย ไม่ใช่ว่าเหนื่อยที่ต้องรอคอยให้เธอกลับใจ แต่ที่ทำเฉยเฉยไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เพราะอดกันไว้เธอก็รู้แก่ใจอยู่ดี เทศให้ก็แล้วหนุนใจก็แล้วเธอยังไป ต่อ ไม่เคยจะพอเหมือนจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี ได้แต่ภาวนา ให้เธอเห็นค่าความดี พระองค์ผู้มีก็ยังมีหวังใน ใจ เมื่อเธอพ่อพระองค์จงรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปลงทางโน้นทางนี้ตามสบายเมื่อเธอพ่อพระองค์จงรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีคนไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอฉุกคิดขึ้นได้ ไม่รู้ว่าใจ พระองค์รอแบบขอน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอใจสู้คดโกงอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา หากเธอยังชั่วช้าร้ายใจไม่ยอมเลิกลา สุดท้ายโลกาก็เธอไม่พอสักที เทศให้ก็แล้วหนุนใจก็แล้วเธอยังไป ต่อ ไม่เคยจะพอเหมือนจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี จึงได้แต่ภาวนา ให้เธอเห็นค่าความดีขององค์ผู้มีเพราะหวังมีหวังในใจ เมื่อเธอพ่อพระองค์ทรงรออยู่ตรงนี้ ขอให้เต็มที่ไปลงทางโน้นทางนี้ตามสบาย เมื่อเธอพ่อพระองค์ทรงรออยู่ตรงนี้ เลวให้เต็มที่รับรองไม่มีคนไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอฉุกคิดขึ้นได้ ไม่รู้ว่าใจ พระองค์รอแบบขอน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอใจคดหน้าซื่อไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา หากเธอจังชั่วร้ายหลายใจไม่ยอมเลิกลา สุดท้ายโลกาก็เธอไม่พอสักที ผู้พระเมตตาเมื่อเธอพอพระองค์จะรออยู่ตรงนี้
ขอบคุณพระเจ้านะครับ เมื่อเธอพอพระองค์จะรออยู่ตรงนี้ อย่าให้มีคำนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหัวใจอาจจะร้องด้วยความสนุกสนานนะ แต่ถ้าเผื่อมองความหมายจริงๆนะครับ ผมเองรู้สึกสะดุดเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน คือไปทั่วเลยครับ ไปหลายอย่าง แต่ท้ายที่สุดแล้วรู้ว่าพระเจ้ารักเรา เอเมนไหมครับ เราจึงกลับมาหาพระองค์ แต่วันนี้เราอยู่กับพระองค์แล้ว อย่านะครับ อย่าให้ชีวิตของเรานั้นทำผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะฉะนั้นชีวิตของเรานะครับ เชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของพี่น้องทุกคน เอเมนไหมครับ อ่ะ วันนี้ยังไม่พอแค่นี้นะครับ เรายังมีบทเพลงไพเราะไพเราะจากทีมนมัสการของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่จะนำเพลงของพระเจ้ามาถึงเรานะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอมรเทพหน่อยครับ หลายคนอาจจะงงว่าใคร ปรบมือให้กับพี่น้องเราหน่อยครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ เอ่อมาร้องเพลงพิเศษครั้งแรก บางท่อนบางท่อนอาจจะไม่ตรงคีย์ก็ทนฟังให้เพราะหน่อยนะครับ วันนี้มีพระคำมาหนุนใจนะครับ ในสดุดีบทที่ เจ็ดสิบห้า ข้อหนึ่ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอบขอบคุณพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณเพราะพระนามของพระองค์อยู่ทรงอยู่ใกล้คน คนผู้คนเล่าขานถึงพระราชกิจอัศจรรย์อาเมน เยซู น้ำแสนอัศจรรย์ พระผู้ไถ่ผู้ล้ำเลิศ แสนล้ำเลิศ น้ำเดียวชนะความบาปความตาย น้ำที่ให้ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ ไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเทียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ น้ำเดียว พระองค์ขึ้นสู่ ให้ทุกใจได้ก้มกราบ เราก้มกราบ วิญญาณเราร้องเพลงสรรเสริญ มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ มอบแด่พระองค์ไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเทียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ไม่มีใครหรือนามใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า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  ไม่มีใคร หรือนามใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
เอ ฮาเลลูยาแด่พระเจ้าของเรา น่าขอบคุณพระเจ้านะครับ อนุชนของเราทีมนมัสการพระเจ้า เขาเป็นเหมือนกับเครื่องดนตรีของพระเจ้า ที่จะนมัสการพระเจ้า นี่ก็อาจจะเป็นตัวโน้ตอีกตัวโน้ตหนึ่ง หรืออาจจะเป็นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่ง หรือเป็นเพียงเครื่องสายเส้นหนึ่ง ที่จะทำให้เสียงแห่งการนมัสการพระเจ้าร้องไปถึงฟ้าสวรรค์ เอเมนไหมครับ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราทั้งหลายเราจะได้รับพระพรร่วมกัน เอเมนไหมครับในเช้านี้ เพราะเชื่อมั่นว่าเราเห็นถึงภาพของการนมัสการพระเจ้า เราเห็นภาพของความเชื่อที่พระเจ้าจะอวยพรให้ วันนี้เราเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆพระเจ้าจะอวยพรท่ามกลางเราผ่านทางพระวจนะคำของพระเจ้า ในช่วงเวลาต่อไปพี่น้องพร้อมหรือยังครับที่เราจะร่วมกันที่จะฟังพระวจนะคำของพระเจ้า ถ้าพร้อมนะครับอยากเรียนเชิญผู้รับใช้พระเจ้านะครับคุณเกษณีจันทร์คำนะครับขึ้นมากล่าวพระวจนะคำของพระเจ้าครับ